ให้พี่ให้บุ๊
สวัสดีครับวันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้เรามา
ส่องกบ
ส่องกบกันนะครับเนี่ยอุปกรณ์อยู่นี่ฮะ
ดูทีมงานส่องกบนะครับ
บ้าเหรอเราจะไปดำน้ำ
ดูทีมงานส่องกบอ๋อมีมาดำน้ำนะครับ พี่เนมก็มาส่องกบเนี่ย ส่วนพี่บูธมาลองไฟใหม่
ลองไฟฮะแล้วเดี๋ยวกลับบ้านเลยฮะ
นะครับทุกคนวันนี้เราจะมาตกหมึกที่ลาเพรูสกัน
เฮ้ยตรงนู้นมันเรือเลยเรือนี่มั้ง
ตอนนี้เวลา 4:00 นะเรากำลังเก็บของ วิ่งมาถึง ไปดูว่าวันนี้ เมย์จะแห้วหรือไม่แห้ว
วันนี้ต้องไปล่องเรือนี่หว่า
ซื้อมาเยอะหรือเปล่าเท่านั้นแหละตัวโยอะ
เมย์เองเอ็นเนอร์จีดิ้ง
พี่มีให้ยืมครับโยวันนี้เยอะมาก
โน่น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 
มีประมาณ 45ตัว
Energy Drink นี่ดื่มไม่ได้เลยนะ
ไปลุยกัน
มีความน้ำนะ
ไปนะทุกคนอันนี้เป็นหมายลาเพรูสลาพีรูสออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้
ต้องมาตกปลาเปล่าวะ
เป็นหมายที่ หมายท่องเที่ยวอ่ะ ใครๆก็มาได้ครับหมายนี้มาตก calamari กัน เรากำลังงานโอ้นี่ไงเขายืนตกอยู่ตรงนี้ไง เขาไม่เข้าไป
ตรงนี้ยังเข้าได้เลยเหรอ
เรา ไปลุ้นกันนะ ว่าเราจะได้ตัวกันหรือเปล่าวันนี้เอ่ย มาครับ
เอ้า
ถึงหมายแล้วนักรบกำลังต่ออุปกรณ์
สี่
ใช่ไม่ใช่เดมอนเบย์นะพี่
เดี๋ยวได้
นักรบกำลังต่ออุปกรณ์
พี่เน
ใส่ดัมเบล
ใช้นี่ไปลูกหนึ่งดีมั้ง
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
ใช้ด้วยกันใช้ด้วยกัน
เอาไว้ก่อน
ไปออกมาต่อแสงมาตรงนี้แล้วเนี่ย
ต่ออุปกรณ์กันตอนนี้ 4:00 ฝ่า
เดี๋ยวเช็คคลื่นอีกรอบนึง
เราจะลงกันเลยจะขึ้นน่ะ เดี๋ยวพาพี่วุฒิมาไข่เปียงเดี๋ยวหัววันเลย
บุญขอให้ซับมืดหนีหน่อยพี่บุญ
ตอนนี้กำลังกินเลย
เดี๋ยวบุญเซ็ตอุปกรณ์รอให้มันฟ้าสว่างนิดนึง
ไม่ชอบ
นี่โยที่เราใช้นะครับ ดูที่อะไรก็ไม่รู้
อ้าวเฮียน้ำขึ้นว่ะ
กำลังขึ้นเหรอ
ไม่เมื่อวานเราดูไม่เท่าไหร่วันนี้ สองขึ้น2 เมตร
ว่าแล้วขึ้นมันเปลี่ยน งั้นไม่แรงขนาดนี้หรอก ตอนนี้หัวน้ำขึ้นเหรอ
หัวน้ำกำลังลงมันขึ้นสุดแล้วกำลังลง
เออสวยอยู่งั้นแหละ
กำลังลงโอเค
เฮ้ยแป๊บนึง กำลังขึ้น
ย่านไง
ตอนนี้อยู่1 เมตรกำลังเดี๋ยวขึ้นไปประมาณ 1.7 ประมาณสัก9 โมงเช้า
ลงเหรอ
9 โมงเช้าขึ้น
ขึ้นมาอีก 1.7
มา 1.7 ตอนประมาณ9 โมงขึ้นสูงสุด9 โมงครึ่ง 1.7 ตอนนี้หัวน้ำลงอยู่ที่ 0.8
บอกเลยวันนี้ไม่ดีสักอย่าง บอกได้คำเดียวไปลุยกัน ลุยกัน คลื่นแรงไว้นะวันนี้ ไอ้เหี้ย ดูครับว่าเราจะได้ตัวหรือเปล่า โดนแล้วครับไม่เห็นไฟเลยไฟ
สู้ครับสู้ครับ
โดนแล้วครับมาแล้วเข้าแล้ว
กลับแล้วนะครับ
ส่องไฟแล้วส่องไฟแล้ว
มาหนึ่งมาแล้วหนึ่ง
โอ้โหมองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นอะไรเลย
เปิดไฟสว่างสว่างกันดิ
ตัวใหญ่ครับ5 โลครับ5 โล
มองไม่เห็นเลย
โน่นตัวใหญ่เลย
มีไซส์ครับ
มีไซส์มีไซส์
โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ติดหนวดเดียวด้วย รอขึ้นรอขึ้นรอขึ้น รอขึ้นรอขึ้นมาเลยมาเลยมาเลย เย็ดเด้อ ไอ้เหี้ย
อ้าว
หมึกไหมเนี่ย
ขาดำเลย
เอาละครับตัวเนี้ยโอ้ยพี่ตา
เดี๋ยว
ขาดำเลย
ไปร้านนู้นร้านน้ำ เอาไปให้โค้ชก่อน
มาแล้วครับแต้มแรกครับขาดำนะครับผมครับ ขึ้นละ
พอปล่อยแล้วมันก็ค้างเงี้ยนึกออกปะ ไอ้เหี้ย
โอ้มองไม่เห็นเลยครับ มาแล้วครับตัวที่สองครับ
ใหญ่ครับใหญ่
นี่ใสสวยเลย
ไม่สู้เลยครับตัวนี้ผมนึกว่าสาหร่าย
โอ้โห
งงเลยครับ
มาแล้วมาแล้วไปลุยต่อ ขึ้นไปเปลี่ยนโยแล้วมั้งเนี่ยกินแต่โยยามา ลุ้นไปด้วยกันครับว่าเราจะได้กี่ตัววันนี้ พี่เนียนบนแล้วครับ พี่เนียนบนแล้วครับ น่าจะใหญ่พอสมควรครับตัวนี้ดูจากเบ็ดแล้วคันแข็งๆครับ นี่ครับหลังจากลงหมายได้ถึง20
โอ้เย่
นาที อย่าสวนพี่อย่าสวนปิดเบรกแล้วก็หมุนเฉยๆปิดเลยปิดเลยปิดเลยสวนเฉยไม่ต้องงัด
อู้อู้อู้
เพราะ ตอนคืนเราเห็นตัวโอ้ยใหญ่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 เห็นแล้วเห็นแล้ว
big one big one
ใหญ่ครับ
อู้อู้ got that pull
ไม่ต้อง งัดไม่ต้องงัดไม่ต้องงัดปิดเบรกหมุนเฉย
ยังหาตัวไม่เจอไหนวะ
นี่นี่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เห็นแล้ว
ว้าว shit โอ้โอ้ that pull
เฮ้ยขึ้นง่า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 ย โอ้ ตอนนี้เขามาเทพครับวันนี้ครับ
มาครับวันนี้2ตัวติดครับ4 ไม้
อย่าพึ่งครับยังไม่ขึ้นครับ ไอ้เหี้ยโคตรใหญ่
Fourth cast of the day.
ยกมานี้นะ
See what we have.
ยกขึ้นมานี้นะเอาดึงเลย
We have oh!
ดึงได้เลยว้า ว ไอ้เหี้ยโคตรใหญ่
หนัก ไอ้เห
หลุดไปแล้วเป็นกิโลเลย
ี้ย หนักมันกินโหดมากอะ
คลื่นแรงมากครับตอนนี้ครับท่านผู้ชมเราเริ่มลงเบ็ดไปแล้ว ไปขึ้น
โดนหนึ่งโดนหนึ่งครับ
มาแล้วครับ พี่เนมมาแล้วครับ
โดนหนึ่งครับ
อยู่ไหมป่ะอยู่ไหมป่ะ ตอนนี้พี่เนียนหมดแล้วครับ หลังจากลงเบ็ดได้ไม่กี่ไม้ครับ
หย่อนไปอยู่เฉยๆก็โดน
มีมาแล้วตีถูกจุด
โอ้เย้กองหน่อยเรื่อย
แต่ตอนนี้กลางคืนแล้วไม่รู้ว่าเล็กใหญ่ไหมกดไหม
ๆธรรมดาไอ้คันพี่แข็ง
กดไหมครับกดไหม
ไหนอะปลาหมึกยังไม่เห็นเลย
หนีโดนแล้วใหญ่ครับใหญ่เออเย
ใช้ได้อ่ยู่
กินแตงโมครับโชว์หน่อยโชว์หน่อย
แตงโมหนึ่งตัวครับสุดยอด
มาแล้วแต้มแรกมาแล้วรอ
เนี่ยประมาณ
โดนแล้วหนึ่งแต้มครับ ลุยต่อครับ เอียขึ้นเข้ามา เอียโคตรตึง ไอพี่แม่งใหญ่จริงตัวนี้ ดูดิมันออกอ่ะ ออกอย่างเดียวครับตัวนี้ครับ ใหญ่มาก ใหญ่มากเลยพี่ โคตรใหญ่เลย มาแล้วนะครับ
ส่งเป็นเหยื่อแล้ว
ตัวแรกหลุดไป
กระดองนะครับตัวก็ประมาณครับ2 ขีดนะครับเขาก็โม้ไว้ว่า2 โลนะครับ
ต่อยครับ
ใหญ่จริง ตัวนี้บอกเลยใหญ่จริง
ยังไม่เห็นตัวนะครับ
พี่ดูมันออกไปดิ
ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปเชื่อนะครับ
ออกไปมันชิงเลยจริง
Anyone have lighter?
บัวมาแล้ว
มันอาจจะเป็นรูปหมึกก็ได้
เอาไปมันตัวเล็กจังวะ
อยู่ในกระเป๋าผมโน่นน่ะพี่ก็บนนู่นน่ะ นี่ก็ไม่ได้
เฮีย
ไปนะครับ
ใส่โรมาแล้ว
รอขึ้นรอขึ้น
ขึ้นมาแล้ว
มา
ไอ้
ว้า
บิ๊กวันเว้ย
เอาไปใช้ได้แค่ไหนอยู่ในกระเป๋า
พี่โอ๊ตก็โดนโอ๊ตโดนตัวใหญ่
เข้าแล้วโอ๊ตก็โดน
ยับมากช่วงนี้
โอ๊ตโดน
อากาศตอนเช้าเช้า นักตกปลาเยอะพอสมควรนะครับ โดนไป2 ตัวแล้วเมื่อเช้านี้ขาดไปหลุดไปตัวหนึ่งตัวใหญ่ด้วยเป็นกิโลเลย ตอนนี้ยังเงียบครับเช้ามา บรรยากาศเช้านักตกปลาเยอะมาก มาแล้วยังไม่ขาดคำเลยครับ นี่ครับพี่เนมเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ
ยังไม่ขาดคำโดนอีกแล้วครับ
พูดยังไม่ขาดคำเปิดกล้องทันพอดีครับแหม มาดูกันสิไซส์นี้น่าจะไม่ใหญ่อะ
อันนี้ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ครับ
ไม่ใหญ่เท่าตัวที่หลุดไปครับตัวที่หลุดไปแม่งเฮียใหญ่อะ
ใหญ่มาก
ตัวใหญ่แล้วปล่อยให้หลุดครับแล้วไอ้ตัวเล็กครับ สงสัยต้องเบิกแตงโมแล้วเอ้ยหนวดเดียวหนวดเดียวหนวดเดียวรอน้ำรอน้ำรอน้ำ
เอาเล็กสบายเลยครับ
ปล่อยโยกงั้นแหละหนวดเดียว นี่ครับรอน้ำโยกนะครับรอน้ำโยกรอลงรอลง เอาลงเอาลงปล่อยเลยไม่เป็นไรแล้วหมึกตายแล้วรอน้ำโยกมา ยึงดึงลากขึ้นกันน้ำอ้าวเรียบร้อยครับเรียบร้อยจังหวะนี้
น้ำดำเข้าหน้าเลยครับ
นี่ครับ ใส่ดีๆ
เต็มเลยครับ
แล้วครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะอุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ครับใหญ่มากครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ใหญ่เลยครับ โอ้โห ออกแรงว่ะ ใหญ่เลยพี่ตัวเนี้ย ไอ้เหี้ย พี่แอม ยังใหญ่เลยตัวเนี้ย ใหญ่มาก ลอกออกอย่างเดียวเลยครับ ไม่ขึ้นเลยครับ ไม่ขึ้นเลยครับ มาลุ้นกันว่าเราจะเอาขึ้นได้หรือเปล่าครับตัวนี้ครับ เป็นตัวแรกผมโอ้โหมีไซส์ครับมีไซส์
โอ้โห
โอ้โหตัวใหญ่ครับจะขึ้นตรงไหนก่อนครับจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้มาแล้วครับน้ำขึ้นมาแล้วไม่ทันน้ำขึ้นอีก โอ้โห จังหวะนี้ครับ
น้ำลง
รอน้ำลงครับนี่เห็นตัวแล้วนะครับนี่นี่สู้สู้สู้ นี่ครับ มาเรารอน้ำขึ้นแล้วจังหวะนี้ มันก็ปล่อยมันเล่นอย่างเงี้ยโอ้ยเต็มตาเต็มกล้องอีกสู้ เราจะไม่ยกครับชวาโยมันอ่อนนะครับ แล้วล่ะเราลากขึ้นฝั่งไหนดี
หนวดเดียวหนวดเดียวระวังนะ
ไม่หนวดเดียวครับจังหวะนี้เราลากขึ้นตามน้ำนะครับ รู้เห็นแล้วน้ำขึ้นมาแล้วจึ๊บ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 โอ้โห บอกนะครับยังเป้งตอนนี้ยังเป้งมาแล้วแป้งที่สามของทีมงานเราครับโอ้โหสด มาแล้วครับ พี่บูธโดนของใหญ่แน่นอน ตัวนี้ใหญ่ อีไซส์แหละ กดอย่างเงี้ย ใหญ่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 รอขึ้นรอขึ้นกอมากอมาเปียกหวาน รอขึ้นรอขึ้น ขึ้นมาก็ลากขึ้นนะไม่ยังยกไปไม่ดึงไม่ได้ รอขึ้นรอขึ้น โอ้โห มาอีกแล้วครับ จังหวะนี้ สุดยอดว่ะคันนี้มันหมาน calamari นี่หว่า เอียถอยถอยถอย
ขวา
โห ขึ้นเฉยหรอครับ มาแล้วมาแล้ว น้ำขึ้นครับ ยืนกันไข่เปียกแน่นอน แรงมาก โอ้
โอ้
ไม่ชอบหน้านี้เลยอ่ะไม่ชอบหน้าตอนนี้เลยอ่ะ
เกลียดหน้านี้มากเลยอ่ะ
มาแล้วครับ
ครับหนึ่งดอก
แต้มที่สองแล้วนะครับ
ให้มันขึ้นมาก่อนเถอะ
เอาเลย ต้องรอจังหวะขึ้นแล้วเนี่ยตัวใหญ่ด้วยดิ 8 โลได้อ่ะ
เย้เย้
โอ้ยไม่มันหมึกพี่เนี่ย
โอ้
เฮ้ย
<laughs>
ปลาหมึกหอมไม่ว่า
สายผมพี่ต้า
เอาสายกันไว้เหรอ เอ้ยหย่อนลงหย่อนลง
รอขึ้นรอขึ้น เอา
มาแล้วมาแล้ว มาทีละตัว จังหวะนี้จังหวะนี้ ไม่ได้เจอเลยเอาไว้เฉยๆก็กิน
2 โล 8ฮะ
ไม่มีไซส์ แต่ได้ตัวใหญ่ไปตัวหนึ่งแล้ววันนี้ ไซโลไซโล
ไม่ใช่เหรอ
ครับ เราจะมานี่มาสายนะ เล็กว่าเล็กก็ขอเห็นตัวก่อนเถอะ เล็กก็ขอเห็นตัวก่อนเถอะ ตามกันมาบอกว่า
ไซส์ซอเดียวกับผมเนี่ย
ใช่ เอาลูกมันไปก่อน เอาแม่มันให้เขาไป นี่
ตัวใหญ่ให้เขาไป
ตัวใหญ่ให้เขาไป มันเหนียวตัวใหญ่แล้วตัวแค่นี้พอ <laughs> ไปเลย calamari ครับ
เพื่อน
มันโดนอีกแล้วอะครับนั้นนอนนั้นนอนนั้นนอน นั้นนอนครับโดนแล้วครับนั้นนอน ของแท้ไม่ใหญ่แค่ตัวแรกหรอก แต่ว่ามีไซส์อยู่ อย่าเพิ่งมานะขึ้น อีกดชิบหายดูวะตัวเนี้ย มาแล้วครับนั้นนอนโอ้โหยับมันนี้ยับ ไหนกำลังกิน โยมันสวยอันนั้นนอน มาสิขึ้นครับเนี่ย ขึ้นดูด
เอ้ยสุดรอดดิ
ติดไม่ทัน ติดนิดเดียวเลย
มา
เอ๊ะเกือบหลุดไปแล้ว ไอ้กำลังดี นี่ครับ หมึกตัวสวยๆ นี่ แต่ละตัวตอนนี้แต่ละตัวเป้งๆ ไปเลยกันต่อ ครับนี่ไซส์แม่งยังเริ่มเทิมเลยเดี๋ยวเราจะมาอวดพี่บุ๊กก่อนนะครับใครอู้ในวันแรก พี่บุ๊กครับหมึกมันตัวอย่างนี้นะครับพี่บุ๊กครับ ก็คือจบงานตัวเดียวตัวเดียวจบพอครับอาชีพนี้ นะครับเช้าเช้าอยู่ยังมีลุ้นต่อ มีไซส์ขึ้นมาหน่อยครับ เป็นไงครับ ใหญ่ขึ้นมานิดนึง คลื่นก็แรงครับ ลูกใหญ่อย่ามานะ มาดูกันว่าจะเอาขึ้นได้หรือเปล่าเอ่ย มาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาเอ้
โอ้ยเบบี้
ย นี่ฮะ
ตัวสองขีดไม่เอา
เฮ้ยนี่มัน
โอ้
อะไรเนี่ย
หมึกไดมอนด์
ทำไมคารี่มันสีอย่างนี้วะ
ไม่รู้อ่ะ calamari ทำไมสีนี้วะ มาแล้วครับ
ว่าโดนแล้ว
แต้มที่สอง
แต้มแล้ว
ขึ้นพี่บุ๊กก็โดนต่อเลยนะครับ จังหวะนี้ว่าไงครับ
ปล่อยตรงลึกๆหน่อยมาเลย
ขึ้นมารอขึ้น ให้มันลอยก่อนค่อยเดินเข้าไป
ได้ไม่มีขึ้นดูให้
เฮ้ยมีไซส์นะเนี่ย
ซ้ายซ้าย
ข้าออก
ไป
ดูนี่จับโคไก่
ไกลมากอ่ะเอ็นพูดติดเลย
เฮ้ยยกสบายยกสบายไซส์นี้
เดินได้ได้
ผมก็มาเลยก็มาเลยไม่มีขึ้น
ไปเลย รอขึ้นมายก
ยกมาเลย เยี่ย
อ้าวอีกแล้ว
โอ้
เฮ้ย sorry ครับ
โดนทุกงานครับผมหมึก
สวัสดีครับตัวแรกของผม
ยังไงล่ะโดนแล้ว หัวพี่ต้าเลยไอ้เหี้ยพี่ต้าขับแน่เลยโคตรเล็กเลยไอ้เหี้ย ไม่สู้เลยอ่ะ
ก็ของพี่มันอย่างเงี้ยเหมือนโค้ชแหละ
มันเบาไปพี่ อย่าเพิ่มขึ้นอย่าเพิ่มขึ้นอย่าเพิ่ม ยังไงล่ะโอ้ยเอ้ยขึ้นเข้ามา โอ้โห มันตัวไม่ใหญ่อะดิ ไอ้เหี้ย แต่โยเล็กก็ตัวเล็กเหรอวะ มาแล้ว ผมนั่งดูบุหรี่รอเลยมันได้หมึกแล้วพี่ต้า ไปครับ โดนครับจานพีชจังหวะนี้ครับหลังจากอิจฉาเขามาสักพักหนึ่ง
ไม่ต้องพักระยาวเลยฮะ
มาดูกันว่าจะ
โอ้ ไม่ได้ไซส์อะดิเอ้ย
ไม่โดนสิ เอาลูกมันไปก่อนเมื่อกี้เขาแม่นไปแล้ว
ตายอย่างนี้ตาย
เอารางวัลปลอบใจไปก่อนครับนี่ อ้าวอย่ามาเล่นโชว์มั้งเขา
เอ้ยเอาเด้เอาเด้
ท่าเมื่อกี้ครับมาแล้ว
อ้าว
สวยงามแตกหนึ่ง
ครับผม
ทุกคน มาแต่ละลูกนี่ยืนยังไม่ได้แล้วเราจะกลับกันแล้วนะ คลื่นสูงมาก ปวดหมดเลย ลงตีไม่ได้แล้วอ่ะ มันหมึกกินก็ยากอะดูดิ อันตรายนะครับทุกคน สักพักเราจะกลับบ้านกันแล้ว ลงไม่ได้เลยอ่ะ คลื่นใหญ่มาอีกแล้ว ไปเลย หำเปียก ไอ้ ยอดคลื่น ไปแล้ว คลื่นแรงมาก ดูผลงานรวมกันครับ
ยอดครับสวยมาก
โคตรพ่อโคตรแม่หมึกนะเนี่ย ตัวใหญ่จริง ยอดไปเลย โอ้ยปวดแขนจังเลยวันนี้ สองฝ่ามือต่อกันนะครับแต่ละตัว
เอาวนกลับมาอีกทีนึงวนกลับมาอีกทีนึงว้า
วัดกันดูเท่าไหร่
25นะครับ
เขาวัดจากไหนกันวะ
ก็ต้องคอถามครับ25 25เท่ากันนะครับเราไซส์เดียวกัน
สีกันครับ